โอเค เดี๋ยววันนี้ เราจะมาซ้อมแบดกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการปล่อยลูก ด้วยเครื่องยิงลูกแบดนะครับ ทั้งหมด 40 ลูกนี่นะครับ 1 แถว 40 ลูก ปล่อยแบบแรนดอม 4 จุดนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย พร้อม โอ้ โอ้โหไกลมาก ตอนนี้ขอตีข้ามก่อนอย่างเดียว back cross หน่อย ปึ๊บ ไม่โดนหลอกแล้ว เลี้ยวหน่อย ถึงหลังไหม โอ้โหโดนหลอกจนได้โอ้โหโดนหลอกจนได้ มุมนี้ เครียดมาก โอ้หลอกอีกแล้ว หลอกอีกแล้ว ขนาดซ้อมอยู่ประจำ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ข้ามอีก โอเค ครบ 40 ลูกแล้วครับ เซตนี้ก็เป็นเซตที่ 3 แล้ว